สวัสดีค่ะ YG อัปเดตตัดสินใจเตรียมปล่อยโซโล่ของโรเซ่ในคอนเสิร์ตออนไลน์ The Show ใกล้เข้ามาแล้วนะคะสำหรับคอนเสิร์ต BLACKPINK THE Show ที่กำลังจะเริ่มขึ้นในวันที่ 31 มกราคมนี้ ซึ่งล่าสุดเช้าวันนี้ที่ 25 มกราคม ทางค่าย YG Entertainment ก็มีเซอร์ไพรส์ออกมาประกาศอัปเดตให้แฟนๆได้ทราบกัน ถึงความเคลื่อนไหวคอนเสิร์ตของสาวๆ ที่จะมีความพิเศษยิ่งกว่าเดิม หลังตัดสินใจเตรียมจะปล่อยโซโล่ของโรเซ่ในคอนเสิร์ตครั้งนี้ ตามรายงาน YG ได้กล่าวว่า stage โซโล่แรกของโรเซ่แบล็คพิงค์จะถูกจัดขึ้นเป็นเซอร์ไพรส์ที่ The Show การถ่ายทำ MV เพลง title สำหรับอัลบั้มโซโล่ของเธอนั้น เสร็จเรียบร้อยในช่วงกลางเดือนนี้ที่ผ่านมา เป็น MV ที่มีสเกลขนาดใหญ่มากพอสำหรับต้นทุนค่า production ที่ยอดเยี่ยมที่สุด ทางเรากำลังพยายามอย่างดีที่สุดในการพัฒนาความสมบูรณ์ของ MV เราเตรียมที่จะประกาศตารางปล่อยอัลบั้มอย่างเป็นทางการในเร็วๆนี้ อย่างไรก็ตามโรเซ่ได้แสดงความคิดเห็นของเธอแสดงความต้องการว่าเธออยากจะแสดงเพลงโซโล่ของเธอบนเวทีเป็นครั้งแรกให้กับแฟนๆที่เธอไม่ได้เจอมาเป็นเวลานาน จากนั้นหลังจากคิดทบทวนพิจารณาอยู่หลายครั้ง ในที่สุด YG ก็เห็นด้วยและตกลงเพื่อความสุขของแฟนๆ สำหรับเพลงโซโล่ของโรเซ่ทาง YG ได้กล่าวว่ามันจะเต็มไปด้วยเสียงที่มีเสน่ห์อ่อนหวาน และก็เต็มไปด้วยอารมณ์ของเธอ อีกทั้งยังเสริมว่าจะเป็นเพลงที่ต่างไปจากเพลงของ BLACKPINK อย่างแน่นอน และนี่ค่ะก็เป็นอัปเดตล่าสุดจาก YG Entertainment ที่ได้ประกาศเซอร์ไพรส์แฟนๆชาว BLINK ทั่วโลก งานนี้ก็เตรียมตัวกันให้พร้อมนะจ๊ะ ใครที่ยังไม่ได้สมัครก็ตามลิงก์ใต้คลิปไปได้เลย แล้วเจอกันเวลา 12 นาฬิกาของวันที่ 31 มกราคม ตามเวลาของประเทศไทย ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร หรือมีอะไรเพิ่มเติม ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลย อัปเดตข่าวสารสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ